สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303 live เนาะวันนี้เราก็มาเจอกับเกมตำนานยุทธภูตถังซานนะครับก็คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีผ่านบทที่3เอ้ยไม่ใช่3 43นะครับ43-29เนาะก็ ส่วนตำแหน่งยังไงก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะว่า ไอ้บท 43-29 ที่เราเจอเนี่ยจะเป็นทีมพิษนะครับเป็นทีมพิษเนาะก็ ระวังกันด้วยนะ <laughs> ระวังตัวแท้งดีๆนะเพราะว่าตัวแท้งเนี่ยเราเจอมู่ไปเนาะก็จะถึกหน่อยนะครับละลายยากนะแล้วก็แต่โชคดีนะครับไม่เจอถังเฉินเนาะไม่เจอเอ้ยเจอดิเจอนะเจอบทที่ถังห้าวนะใช่ไหมเจอถังห้าวนะครับก็จะมีถังเฉินด้วยนั่นเองแต่ว่าถังห้าวเนี่ยเป็นตัวแทงที่สามารถละลายได้ง่ายอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับด่านที่ยากเนี่ยจะเป็นด่านของ29เนาะก็คือ 43-29 แล้วก็ 43-7 หรือเปล่าประมาณนั้นเนาะเพราะว่า 43-7 เนี่ย ก็เจอมู่ป่ายเช่นกันแต่จริงๆแล้วส่วนตัวที่ผมเล่นเนี่ยก็เล่นแป๊บเดียวผ่านนะ แล้วก็43-29 ด้วย <laughs> ก็เล่นแป๊บเดียวผ่านเหมือนกันต้องบอกก่อนนะว่าดวงดีนะครับถังซานเราเนี่ยจับอย่างแม่นเลยนะครับก็สมแล้วนะที่เป็น โน1 PP นะครับก็ประมาณนั้นเลยแล้วกันเนาะส่วนกระบวนทัพก็ในการใช้ผ่านนะผมก็จัดแบบนี้เนาะก็ใครที่ยังไม่ผ่านก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ลองโยกย้ายตำแหน่งเอาเองแล้วกันเนาะเพราะว่าต้องบอกก่อนนะว่า มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยตัวละครเรายืนได้ไหมอะไรอย่างงี้ด้วยนะต้องบอกก่อนนะก็ประมาณนั้นแล้วกันแต่ว่าถ้าพลังเยอะกับผมแล้วคือตัวละครเนี่ยแน่นกับผมเนี่ยตำแหน่งเนี้ยผ่านอยู่แล้วนะหรือว่าไม่ต้องใช้ตำแหน่งนี้ไม่ต้องใช้ตำแหน่งนี้ก็ได้ใช้ตำแหน่งอื่นก็ได้เนาะก็ผ่านอยู่แล้วเนาะถ้า ของมันเยอะอะ ก็ต้องบอกก่อนละกันตำแหน่งก็ประมาณนี้ละกันโอเคก็ ลองใช้ดูนะถ้าไม่ผ่านก็ ลองปรับตำแหน่งเอาเองเนาะจะโยกแบบนี้ลองดูก็ได้ประมาณไหนก็แล้วแต่เราเลยนะให้มันเข้ากับทีมเราเนาะ ประมาณนี้ละกัน ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวงแหวนกันสักหน่อยนะครับวงแหวนที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยแม่ถังซานก็ใช้แบบนี้เลยนะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเอาแม่ถังซานไปแทงเนาะ ก็เลยใส่วงแหวนประมาณนี้ไปนะครับ โอเคประมาณนั้น ดูทันไหมถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดเอานะดูไม่ทันกดหยุดเอานะครับประมาณนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้ละกันแล้วก็ถังซานจะใช้วงแหวนประมาณนี้เลยนะครับก็ลองเอาไปใช้ตามกันได้นะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้คือผมเอาถอดมาจากปักเป้าเนาะเพราะว่าปักเป้าเนี่ยต้องใส่ปีศาจเงินคามนะครับก็เลยเอามาใส่ให้ถังซานเนาะประมาณนี้นะครับส่วนออฟที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเมื่อศัตรูตายจะฟื้นฟู HP ของตนเองเนาะก็ประมาณนั้นนะครับถึงมันจะน้อยแต่ก็ยังดีอ่ะดีกว่าไม่ช่วยอะไรเลยนะครับก็ประมาณนั้นละกัน วงแหวนก็ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปจะเป็นเท่าพิษนะเท่าพิษจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเท่าพิษจะเป็นแบบนี้เลยเนาะก็ดูไม่ทันก็กดหยุดเอานะดูไม่ทันก็กดหยุดเอานะครับนี่ แบบนี้นะ โอเค ต่อไปจะเป็นปักเป้าของเรานะ นี่ปักเป้าเนี่ยผมจะใช้ปีศาจเงินคามนะครับ ก็ถามว่าทำไมไม่ใส่ให้แม่ถังซานแน่นอนนะว่าผมเอาแม่ถังซานเนี่ยไปแท้งตัวนางเนี่ยมีสิทธิ์ตายสูงนะครับ ก็ถ้าตายเมื่อไหร่เนี่ยวงแหวนวงนี้เนี่ยมันจะไม่ทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องใส่ให้กับตัวที่มันยืนนานที่สุดนั่นเองเนาะ ก็ตัวไหนที่มันยืนนานอ่ะก็ใส่ให้กับตัวนั้นไปนะครับ ยิ่งเป็นตัว damage เนี่ยก็ยิ่งดีเนาะ เพราะว่า damage ของทีมหลักของเราเนี่ยมัน คือปักเป้านั่นเองเนาะ คือถ้าตัว damage ตายมันก็เล่นไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะเล่นด่านแต่ละด่านเนี่ยก็คือปักเป้าเราจะต้องอยู่ใช่ไหมก็เลยใส่ให้กับปักเป้าไปนะครับ ส่วนวงแหวนอื่นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ผมต้องบอกก่อนนะว่าวงแหวนแสนปีเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับ เห็นไหมว่า ออฟที่ผมใช้เนี่ยคือเมื่อตนเองเนี่ยมีเลือดสูงกว่า 50% การโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 1% ต้องบอกก่อนนะว่าแค่วงเดียวอ่ะอาจจะไม่ค่อยมีผลมาก แต่ของผมเนี่ยมันหลายวงไง ของผมเนี่ยมันหลายวงเนาะ ก็เลยเพิ่มเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ ก็นับเลย วงนี้วงที่1 2นะครับ 3 แล้วก็4นะ 5 6นะครับ ก็ 6% น่ะ จริงๆแล้วคืออันนี้ต้องใส่ใช่ไหมก็จะเป็น 7% 7% เนี่ยคุณเนี่ยมีออฟกระดูกวิญญาณแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้นะครับฟรีๆเลยนะ1ออฟนะครับไม่ต้องเสียอะไรด้วย ไม่ต้องค่าป้องกันลดลงใช่ไหมอันนี้คือต้องเสียค่าป้องกันใช่ไหมแต่วงแหวนแสนปีเนี่ยไม่ต้องเสียนะเพิ่มให้เลยนะครับก็ประมาณนั้นเลยเห็นไหมว่าถ้าเราใส่เยอะๆเนี่ย มันมีผลนะครับก็เพิ่มมาเยอะมากๆเลยเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ที่ผมผ่านเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะวงแหวนแสนปีด้วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเลย damage ผมก็เลยพอนะ โอเคก็วงแหวนที่เหลือก็เป็นแบบนี้นะจะใช้ตามผมก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนเอาเองก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยนะ โอเคประมาณนั้นนะ โอเคต่อไปจะเป็นมู่ไปนะมู่ไปผมก็จะ ใส่แบบนี้เลยนะก็อัปเดตขึ้นมาจะเป็นอสูรเกียรติสีตาเนาะก็คือเป็นวงแหวนแสนปีแล้วนั่นเองออฟเนี่ยที่ผมใช้ก็คือเป็นสนั่นทรพีเนาะก็เป็นทุกๆ15วิเนี่ยจะทำ damage 6% 3 6.31% เนาะของพลังป้องกันนะครับแน่นอนนะครับว่าพลังป้องกันของมู่ไปมันเยอะเนาะ ก็ ถือว่าดีเลยนะครับก็ใส่เป้าหมายรอบตัวแล้วก็คือเป็นตีหมู่ตีหมู่นั่นเองนะครับก็เลยใช้ออฟนี้นะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะส่วนวงแหวนอื่นเนี่ยก็ใช้แบบนี้เนาะแล้วก็อัปเดตขึ้นมาอีกวงหนึ่งก็คือจะเป็นปีศาจนกฮูกนั่นเองนะครับก็ใช้ออฟนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เมื่อตนเองมีเลือดสูงกว่า 50% การโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 1%เนาะก็ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะว่าเมื่อไปเองเนี่ยก็เป็นตัว damage ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่คนจะมีนะครับแล้วแต่คนจะมีเลยเนาะหลักๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยตีบวกแบบครบแล้วนะครับก็ขึ้นบวก10หมดแล้วทุกตัวเลยนะครับก็เลยเล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็บวกกับว่าอาวุธลับผมเนี่ยเป็น1ดาวแล้วเป็น1ดาวแล้วนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีงบทำมันอีกเนี่ยก็อาจจะทำมันไปเรื่อยๆแหละอาจจะทำมันไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนั้นเลยแล้วกัน ส่วนถ้าพิษก็จะเป็นแบบนี้เนาะถ้าพิษจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ ถือว่าเยอะอยู่เนี่ยเห็นไหมว่าตีบวก12เนี่ยครบหมดแล้วนะมันเลยเล่นได้ง่ายนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคต่อไปเป็นกระดูกวิญญาณก็แล้วแต่คนจะมีเช่นกันนะคุณมีอะไรที่มันดีๆคุณก็ใส่ไปเลยนะส่วน option เนี่ยก็ ของแม่ถังซานเนี่ยจะใช้เป็นออปนี้นะต้าน critical ลดลง 10% ผลลัพธ์การรักษาเพิ่มขึ้นอีก 14% ออปนี้ใส่ให้มันไปเลยนะครับทุกชิ้นเลยนะ ต่อไปจะเป็นถังซาน ถังซานเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าหลักของ ออฟหลักๆเนี่ยอยู่ที่เช่าพิษหมดแล้วเนาะก็เลยไม่ตัวของถังซานเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ถามว่าเน้นออฟอะไรเพราะว่าผมเนี่ยเอาถังซานไปยืนหน้าแน่นอนนะว่าต้องเน้นออฟ นี่ การโจมตีลดลง 10% การป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 18% อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าผมเอาถังซานเนี่ยไปยืนหน้าเนาะหาออฟนี้ใส่ไปก็ได้นะครับแล้วก็ออฟโบนัสเลือดนั่นเองเนาะประมาณนี้ใส่ผสมกันไปนะครับก็ประมาณนี้ละกัน ส่วนเท่าพิษเนี่ยแน่นอนว่าต้องหลบหลีกลดลงตรงเป้าเพิ่มขึ้นนะครับก็ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยเนาะ หาใส่ให้ได้ทุกชิ้นเนี่ยก็จะดีหน่อยจะได้ตันโดนบ่อยๆหน่อย ประมาณนั้นละกันส่วน เจ้าหลอดเทแน่นอนนะครับต้องเป็นออฟนี้อยู่แล้วนะก็คือการป้องกันลดลง 10% การโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 6.4% เลยนะ หาแบบนี้นะครับใส่ทุกชิ้นไปเลยนี่เห็นไหมผมใส่ทุกชิ้นเลยนะนี่เห็นไหม ใส่ทุกชิ้นเลยนะครับส่วนมู่ไปเนี่ยก็เน้นไปทางออฟเลือดนะออฟเลือดป้องกันแล้วก็ ออฟ โล่นั่นเองนะครับนี่ผลลัพธ์โล่จะเพิ่มขึ้นอีก 3% เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับใส่ผสมปนเปกันไปก็ได้เช่นกันเนาะหรือว่าจะเน้นไปทางแบบออฟเดียวไปเลยเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับก็แล้วแต่คนเลยนะว่าจะเลือกแบบไหนเนาะส่วนผมเนี่ยจะใส่ผสมผสมกันไปนะครับ ก็ประมาณนั้นละกันเนาะส่วนพรสวรรค์ก็ร่างกายนะครับมู่ไปเราต้องลงร่างกายอยู่แล้วเนาะส่วนตัว damage เรา2ตัวเนี่ยลงพลังนะครับนี่เห็นไหมคือลงพลังเนาะ ถังซานนะครับลงชำนาญนั่นเองนะประมาณนั้นเลยส่วนแม่ถังซานเนี่ยแน่นอนว่าผมเอาแม่ถังซานไปแทงนะครับต้องลงเลือดเนาะนี่ต้องลงเลือดนะครับก็ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวทีนี้เราไปดูวิธีผ่านกันสักหน่อยละกันนะว่าตอนที่ผมผ่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูตอนที่ผมผ่านกันสักหน่อยละกันนะครับว่าตอนนี้ผมผ่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะก็ไปดูกันเลยละกันนะ โอเคก็กดเริ่มเข้าเกมไปเป็นยังไง เจออะไรบ้าง นี่นะครับคือเราเจอทีมพิษนั่นเองนะก็เป็น full ทีมพิษเลยเนาะก็จะเป็นเท่าพิษปักเป้าแล้วก็ ปีปีโตงนั่นเองแล้วก็หลงหลงเนาะหลงหลงนี่คือจะเป็นตัวฮิวหนึ่งตัวเนาะแล้วก็มู่ไปนั่นเองเนาะก็เจอแบบนี้เลยอย่างแรกที่เราสำคัญเนี่ยเราก็ต้องกด skill ของถังซานให้ทันนะครับนี่กดไปเลยแล้วก็มู่ไปแม่ถังซานนะครับแล้วก็เท่าพิษเนาะนี่กดให้ทันเนาะ อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าเราเนี่ยจะกดใช้ ulti ของถังซานนะครับแล้วก็รอใช้ ulti ของแม่ถังซานนั่นเองเพื่อที่จะให้ combo กันนั่นเองเนาะจะได้ยืดเวลา จับเนี่ยอีก3วินั่นเองเนาะก็นี่เห็นไหมว่าผมกด skill ของถังซานไปก่อนแล้วก็มาของแม่ถังซานนั่นเองเนาะก็เห็นไหมว่า จับไปถือว่าจับสวยนะจับติด4นะครับแล้วก็รอละลายมู่ไปนั่นเองเนาะ นี่ต้องบอกก่อนนะมู่ไปเนี่ยมันถึกเนาะถึกนะต้องบอกก่อนนะ ก็จับไปแล้วนี่รอบนี้คือผมจับปักเป้าได้นะจับปักเป้าได้นั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นยังไงต่อปักเป้า มู่ไปกระโดดนะครับนี่ถ้าพิษสตันไปเลยถ้าพิษเนี่ยจะไปตีของปีปีตงเนาะ ทีเนี้ยพอเราละลาย มู่ไปตายแล้วนะครับก็ตัวต่อไปที่จะละลายตามมันก็คือปีปีตงนั่นเองปีปีตงแล้วก็มาหลงหลงนะครับแล้วก็จะเหลือ ปักเป้ากับปู่พิษนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน นี่ ปักเป้าระเบิดไปบึ้มบึ้มทางซานจับนะครับนี่ combo ไปเห็นไหมว่า ทางปีปีตงตายแล้วนะปีปีตงตายแล้วเรียบร้อยนะครับก็วงแหวนถ้าพิษเนี่ยทำงานเลยเนาะเดี๋ยวหลงหลงเนี่ยจะตายตามนะครับ นี่เห็นไหมว่าจับปักเป้าได้นะแล้วก็หลงหลงเนี่ยจะตายแล้วนะหลงหลงจะตายแล้วนะครับ นี่โดนปักเป้าระเบิดไปทีหนึ่งปึ้มเรียบร้อยตายนะครับ <laughs> พอหลงหลงตายไปไงต่อ แน่นอนนะครับปักเป้าเนี่ยโดนจับอยู่นั่นเองนะครับโดนจับอยู่เนาะแล้วคือเลือดปักเป้าเห็นไหมมันเหลือแบบกระต้อยหนึ่งแต่ว่ามันมีอมตะนั่นเองนะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่เนาะก็โดนพิษเนี่ยละลายไปทันนะครับก็เลยปักเป้าเนี่ยก็เลยไม่ได้ใช้อันติเนาะนี่เห็นไหมติดสตันด้วยนะครับ นี่ตายแล้วนะปักเป้าตายเหลือเท่าพิษนะครับเหลือเท่าพิษตัวเดียวก็แน่นอนอยู่แล้วเราเหลือตั้ง4คนนะเราเหลือตั้ง4คนนะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า <laughs> ปักเป้าผมเนี่ยน่าจะแตกนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็นี่ เท่าพิษนะวงแหวนเท่าพิษทำงานเลยนะครับเพราะว่าเจ้าปักเป้าเนี่ยตายเนาะแล้วคือเท่าพิษเราเนี่ยอยู่นะครับก็จะติดสตันเลยแล้วก็ติดพิษเลยนะครับนี่เดี๋ยวทางซ้ายเราก็จับไป ปึ้งจับโดนไหมจับไม่โดนแล้วก็เนี่ยที่ปักเป้าผมตายนะคือโดนสตันนะครับ <laughs> โดนสตันตายเนาะแต่ดีนะครับคือเราเนี่ยยังเหลือ damage อีกตัวหนึ่งนั่นเองเนาะบวกกับว่าถ้าพิษเนี่ยจะตายอยู่แล้วนะครับก็ ประมาณนั้นละกันนี่ ผมก็สตันกลับนะครับก็ประมาณนั้นเลยเห็นไหมว่า เราเนี่ยจะ ไล่จากทางซ้ายนะครับก็คือพอเราปิดปู้ไปตายเนี่ยปีปีตงต้องตายนะครับแล้วต่อมาก็จะเป็นลงหลงนั่นเองเนาะแล้วก็พอลงหลงตายเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับว่าถังซานเนี่ยจับปักเป้าได้ไหมถ้าจับไม่ได้นะคือโดนปักเป้าเนี่ยมีสิทธิ์โดนระเบิดเลยนะเพราะว่าปักเป้าจะรับ damage ไปเยอะไง แล้วคือลงหลงตายเนี่ยก็จะส่งผลวงแหวนที่10แล้วก็5แล้วก็6ของเท่าพิษเนี่ยมาให้กับปักเป้านั่นเองเนาะก็เลยไม่ได้ใช้ ulti นั่นเองนะครับปักเป้าอ่ะตายก่อนนะครับ ก็ประมาณนั้นละกัน โอเค คลิปนี้มันก็มีประมาณนี้นะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ